One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเด้อพี่น้อง พ้อกับข้อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศรอบรอบ กทม รัตนโกสินทร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คลองมหานาค ในยามค่ำคืนเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแสงสีแสงไฟ ความเจริญของกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ ออนซอนหลาย มื้อนี้ผู้ข้าสิพาออกมาเบิ่งบรรยากาศรอบรอบคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้ผู้ข้าได้พาไปเบิ่งยามกลางวัน มื้อนี้สิพามาเบิ่งยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิสวยงามส่ำใด นี่ก็แม่นบรรยากาศข้างข้างวัดภูเขาทองเนาะพี่น้อง จบงามอีหลีเด้อ อันนี้ก็เป็นจุดผ่านฟ้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าสะออนหลาย จบงามหลายเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบรอบนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แสงไฟในยามค่ำคืนของ กทม มีความศิวิไลซ์รุ่งเรืองหลายเด้อพี่น้อง เบิ่งยามใดผู้ข้าก็ตื่นเต้น ออนซอนนำเด้ แสงสีแสงไฟบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น จุดนี้ผู้ข้าก็เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยามกลางวันมาเบิ่งยามกลางคืนนี่สวยงามอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วสะอาดหูสะอาดตาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ถนนราชดำเนินกลาง ถนนมหาชัย เบิ่งบรรยากาศรอบรอบนำผู้ข้าเด้อพี่น้อง จบงามอีหลี เทื่อนี้ผู้ข้าได้มีโอกาสย่างเข้ามาเลิกเข้ามาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเลิกเข้ามาฮอดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามค่ำค่ำคืนนำกัน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย แปลนหูแปลนตาหลายเด้อพี่น้อง สะอาดงามอีหลี เบิ่งความศิวิไลซ์ของบ้านเพิ่นเนาะ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ยามดึกดึกแหน่เพิ่นก็สิมีการล้างถนนทุกค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้สวยงามจบงามในหูในตาอยู่ตลอดเวลา ออนซอนเด้พี่น้อง ออนซอนฟากฝ่ายก้ำก้ำถิ่นแดนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ความเลื่อมใสรุ่งเรือง ผู้ข้าได้บันทึกภาพนี้ไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ จบงามอีหลี ผู้ใดบ่ทันได้มีโอกาสเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ก็ถือโอกาสเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง บ้านเจ้าเมืองเจ้าจบงามอีหลีเด้อ พี่น้องเอ๋ย ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว คันผู้ข้าเฮ็ดหยังผิดพลาดไป ถ่ายบ่ถูกใจไผ เว้าผิดจั่งใด ผู้ข้าก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เฮ็ดหยังผิดไปก็ติเตียนผู้ข้าได้เด้อ ผู้ข้าสิได้ปรับปรุงแก้ไขโตในเทื่อต่อไปเด้อพี่น้อง ผู้ข้าขอโทษขออภัยไว้ คันผู้ข้าเฮ็ดหยังผิดไป ฝากเป็นแรงใจให้ข้าน้อยสู้ๆต่อไปแหน่เด้อ ข้าน้อยดีใจหลาย ที่มีคนเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาติดตาม ซาบซึ้งอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแสงไฟเนาะพี่น้องเนาะ ยามค่ำคืน เลื่อมใสในหูในตาเด้พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ผู้ข้าแนมเห็นแล้วผู้ข้าออนซอนหลายเด้อ เมืองไทยเจ้า งามหลายเด้อ ผู้ข้าฮักเมืองไทย ผู้ข้าภูมิใจที่ผู้ข้าเป็นคนลาวเด้อพี่น้อง จบงามแรงอีหลี ไทยลาวเฮาฮักกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ฝากเป็นแรงใจให้ข้อยแหน่เด้อ ฝากกดติดตามเป็นแรงใจให้ผู้ข้า Happy ลาวใต้ไทสาละวันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาอีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นหลังกทม ลานกทม หรือว่าลานคนเมืองเนาะพี่น้องเนาะ จุดนี้ก็สิมีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนออกมาหาซื้ออยู่ซื้อกินยามกลางคืนในสังคมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่เห็นคนยืนหลายๆหั้นก็คือเพิ่นท่าคิวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยืนรอคิวซื้อนมสด ซื้อขนมปังในร้านนมสดเนาะพี่น้องเนาะ หม้องนี้ถือว่าดังหลายเด้อพี่น้อง เป็นร้านมนต์นมสดเนาะพี่น้องเนาะ หลังกทม ตอนนี้ผู้ข้าก็ได้ย่างออกมาฮอดหลังกทมหรือว่าลานคนเมืองเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดผู้ข้าก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว ที่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาว ติดตามผู้ข้าให้กำลังใจผู้ข้ามาหลายหลาย อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นให้กำลังใจเด้อ เพิ่นก็มีเนาะ เพิ่นมีเข้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็น อ่า พี่น้องทางไต้หวัน เพิ่นให้กำลังใจเด้อ เพิ่นว่าสู้สู้ ข้อยก็ซาบซึ้งอีหลี พี่น้องไทยอีสาน อ้ายเพิ่นซุผู้ซุคนที่เข้ามาเว้าผญา เข้ามาเว้านัวหัวม่วนนำผู้ข้าเด้อ ผู้ข้าซาบซึ้งหลาย ผู้ข้าดีใจหลายที่พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจผู้ข้าหลายหลาย ผู้ข้าขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว จั่งใดก็เป็นแรงเอิกแรงใจให้ผู้ข้าสู้สู้ต่อไปแหน่เด้อเจ้า สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า
ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย